งานปาร์ตี้ฉลองครบรอบครึ่งปี แจกกันแบบจุกๆ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Yggdra Chronicle ณตอนนี้ทางเกม Yggdra Chronicle ก็อยู่ในช่วงงานเฉลิมฉลองครบรอบครึ่งปี แจกตั๋วกาชา อัญเชิญ limited ถึง เจ็ดสิบใบ เพียงแค่เรา login ในแต่ละวัน ก็สามารถได้รับตั๋วที่แฝงพลังลึกลับ ใช้ในการเฟ้นหาวาคิรีที่เก่งกาจจากทั่วโลก และอัญเชิญผู้แข็งแกร่งมาเป็นเพื่อนร่วมทางเนี่ยเราสามารถกดรับได้นะครับ จากทางจดหมายเลยนะ เวลา login ตัวนี้เราสามารถเอามาเปิดตู้ตัวละคร limited อย่างเอริกะสงกรานต์เขากลับมาให้เราเปิดอีกครั้ง หรือเราจะเปิด limited แพทริเซียซัมเมอร์แล้วก็ยังมีอาร์พีซ limited เป็นร่างซัมเมอร์นะครับ ทั้ง สาม ตัวละครนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่มีบทบาทและก็เล่นได้ง่าย อย่างแพทริเซียซัมเมอร์เขาจะเป็นสายสนับสนุนล้างเอฟเฟกต์และพลังงาน โดย skill ของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งแย่งชิงอีเทอร์ ขโมยพลังงานอีเทอร์ของศัตรูหนึ่งหน่วย อีก skill หนึ่งจะทำการเลือกเป้าหมายที่เราจะลดอีเทอร์ของศัตรูลงได้ สอง หน่วยด้วยกัน ถ้าเป็น skill ขั้น สาม นะครับ ส่วน Ether Blast เขายังทำการฟื้นฟูพลังชีวิต และเพิ่มพลังงานอีเทอร์ให้หนึ่งหน่วย ยิ่ง skill ติดตัว ยังสามารถสุ่มปลด buff ศัตรูหนึ่งอย่าง และล้าง debuff ของพันธมิตรหนึ่งอย่าง ได้ทั้ง sup ทั้งป่วน เป็นตัวดึงพลังงานชั้นดี ส่วนเอริกะสงกรานต์เขาจะเป็นสายจู่โจม เสริมพลังความเสียหายคงที่เป็นหนึ่งตัวละครสาย damage ที่มี skill ดูดเลือดฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มพลังโจมตี skill ที่สองเนี่ยยัง buff สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ต่อเป้าหมายอัตลักษณ์แพ้ทาง และยกเลิก debuff ได้ ส่วน ulti เขาจะสร้างความเสียหายแบบแนวนอน ซึ่งจะลดทั้งพลังป้องกันกายภาพ และสร้างสถานะน้ำแข็งกัดจะเป็นอะไรที่โคตรโหดเลยครับ ส่วนอาร์พีซัมเมอร์เขาเป็นสายจู่โจมโจมตีหมู่เสริมพลัง การโจมตีของเขาด้วย skill ทั่วไปจะมีความรุนแรงที่มาก ส่วน skill สอง จะทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายที่เพิ่มขึ้น และ Ether Blast จะสร้างความเสียหายทั้งหมด มีโอกาสขโมยพลังงานอีเทอร์ของศัตรู ตัวนี้ถือได้เลยว่าเป็นหนึ่งตัวละคร damage หมู่ที่โคตรแรง เอามา buff sup เลือกเปิดให้ทีมได้ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ตู้คู่หูก็ยังมีกลับมาให้เราเปิด อย่างไฮด้าตัวนี้จะเป็นประเภทธรรมชาติ สามารถใส่ถูกพิษศัตรูได้ ยิ่งเหมาะกับการเล่นสายสถานะ เสริมด้วยการติดพิษของไฮด้าหรือเลเปีย ตัวนี้ก็จะเด่นในการลดเกราะป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นป้องกันกายภาพ และป้องกันเวท เรียกได้ว่าเป็น สอง คู่หูที่ควรมี แล้วก็ไหนๆไหนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดสุ่มกาชากันสักหน่อย การันตี สาม ดาวเพียงแค่เรา login ต้อนรับวาคิรีกลับมาเล่น เปิดสุ่มเข้าไปนะครับ ผมยังไม่ได้เปิดสุ่มไงมาลองดูว่าอันนี้ผมจะได้ตัวละครไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเปิดตู้ limited สักนิดนึงด้วย ชิงชากาชา ที่ไม่ได้เห็นมานาน วาคิวรี่คนไหนกันนะ เอ้ย อิสกานะครับ ช่วงนี้ต้องการผนึกไปแลกร้านค้าโลกเพื่อเอาเศษ แล้วก็มาเปิดตู้ตัวละคร limited แบบนี้ แจกแบบช่ำๆ เปิดสุ่มแบบหนำใจนะครับ ส่วนจะได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับเรานะ นี่เลย แล้วก็มาเปิดคู่หูเลนเดียจัดไปนะครับ เปิดสุ่มอีก นิ่งสนิท นิ่งสนิท อัญเชิญไปอีก เหมียวขึ้นไหมเหมียวยังนิ่ง เหมียวนิ่ง เปิดต่อ อ้าว มีคู่หูตัวใหม่นะครับ ระดับ เอส อาร์ แต่ที่เราต้องการเลยก็คือเราต้องการชิปเศษของกวางนะครับ จะได้เอามาอัปเกรดเพิ่มความสามารถดันดาวเพิ่มระดับเลเวล อย่าบอกนะว่าโดนการันตี โดนการันตีแต่ได้ตัวก็โอเคนะฮะ โดนการันตีแต่ เอามาแล้วโอเคนะครับ ก่อนการันตีนะ ขอสักสองตัวได้ไหม ชิง หนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวรอลุ้นชิงลูเลอร์หลุด rate เฉยทำไมทำกับเราอย่างนี้โหดร้ายกันไปแล้วเปิดสุ่มต่อนะครับปึ๊บแล้วก็เปิดสุ่มต่อหกสิบใช่ไหมเหลืออีกหกสิบรอบเปิดเข้าไปโคตรโหดร้ายเปิดอีก เหลืออีกสี่สิบรอบอย่าบอกนะว่าเขาเก็บการันตีทุกเม็ดบางทีก็เกินไปไม่มีออกก่อนด้วยนะครับอาจจะเป็นเพราะดวงเราไม่ค่อยดีเปิดอีกทีก็ดวงเกลือหลุด rate อันตะกี้ไม่พอนะและมาการันตีแปดสิบนี่เลย คิดสภาพเอาเรื่องจะอัพดาวทั้งทีอัพยากเหลือเกินมาเพิ่มระดับความสามารถก่อนแล้วกันนะครับปลดล็อกระดับสูงสุดแล้วก็ใส่พวกสลามเข้าไปเวล up เวล up แล้วก็เสริมไปอีกนะครับเสริมไปตอนนี้ขาดอีกห้าสิบชิปเศษเพื่ออัปเกรดเคนเดียขึ้นสู่เลเวลแปดสิบไหนลองเปิดเพิ่มเติมเผื่อจะออกก่อนบ้างนะครับเอามาแล้วแมวขึ้นมาเลยขอลาอย่าหลุด rate ตัวที่สองนะครับปึ๊บโอเค เรียบร้อยนะฮะเขาก็ยังไม่ใจร้ายเกินไปที่จะไปซะสุดทางตอนนี้ก็เลยต้องแลกของจากกิจกรรมแพะดำคือใครกันนะที่เขายังมีเวลาให้เราเล่นอยู่เพื่อที่เราจะได้เอามาอัปเกรดคู่หูเคนเดียแต่เดียวนะตะกี้ได้สี่สิบเศษแล้วเนี่ยงั้นเราก็ต้องไปเปิดเพิ่มหรือเปล่าไม่นะอย่างนี้เพชรจะหมดละดูแล้วน่าจะขาดอีกไม่กี่เศษนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดเอ้ายังดียังมีแมวออกอย่าหลุด rate นะตัวแรกด้วยครับชิงโอเคน่าจะพอแล้วมั้งดูหน่อยสิแปลงเป็นสี่สิบเศษผมคิดว่าห้าสิบเศษนะแต่ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าจะสมบุกสมบันไปหน่อยแต่เราก็เพิ่มความสามารถยกระดับได้ปลดล็อกระดับสูงสุดขึ้นสู่เลเวลแปดสิบบอกเลยว่าแค่บวกพลังโจมตีเนี่ยก็เถื่อนจัดแล้วและยังเพิ่มความเสียหายที่ทำได้อีกเพิ่มโอกาสในการติดใบโหดแล้วโหดอีกไม่รู้จะโหดขนาดไหนไหนลองหน่อยสิตีกับบอสใส่ให้โซเนียนะครับเดี๋ยวเราค่อย buff sup ให้ทีมเอา skill หมู่ไปกินก่อนเดี๋ยว skill เดี่ยวเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน อืม ตีได้ตีไป มีเฮลีน่าอยู่ แล้วก็ นี่เลยครับ จัดหนักจัดหวด ยิ่งกว่าโกรธกัน ulti เข้าไป แล้วยังไงสิ จะหล่นก่อนไหมเนี่ยบอส <laughs> หลับเรียบร้อย โอเค ต่อมานะครับ นี่เลย ใส่ความเสียหายที่โดนเพิ่ม debuff ติดไหมเนี่ย
私の前で倒れることは許さないわよ。
ยิง skill หนึ่ง เปี้ยงเข้าไปครับ ดูเลขขึ้นตะกี้สองแสนกว่า ไม่หล่นยังไงไหว เถื่อนเกินโซเนีย และแพ็กสุดคุ้มในช่วงครึ่งปี มีแพ็กตั๋วอัญเชิญ limited แพ็กต่างๆอีกมากมาย และยังมีคูณสอง reset การเติม ได้รับอีเทอร์แบบจุใจ ใครที่เติมคูณสองไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาเติมใหม่ได้นะครับเพราะเขา reset ให้แล้วนะ ฉะนั้นไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สามารถไปเปิดตู้ตัวละคร limited เพียงแค่เรา login ก็สามารถรับตั๋วได้แล้ว เหมือนแจกวันละ หนึ่งพันห้าร้อย อีเทอร์กันเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นการสุ่มแบบ สิบ ครั้ง ตั๋วแบบพิเศษต่อเนื่องถึง เจ็ด วัน ฉะนั้นมาดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆนะครับ กับเกม Yggdra Chronicle part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ